กราบสวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มาพบมาพ้ออีกแล้วกับช่องบ่าวบี้เนาะ คนหนองบัวพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเนาะ มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ ว่าเป็นหยังเนาะ คือคนลาวคือจั่งเลือกมาทำงานที่ประเทศไทยเนาะ เป็นประเทศแรกๆ เนาะ ที่ว่าคนลาวจะเลือกมาทำงานเนาะ เฮาสิมาเว้าในความรู้สึกเนาะ แล้วกะเห็นหลายๆ คนนะที่เว้าแล้วกะเว้าสู่กันฟังนะพี่น้อง แล้วกะความรู้สึกของบ่าวบี้เองเนาะ ที่สิมาเล่าสู่พี่สู่น้องได้ฟังเนาะ ความรู้สึกจากใจคนลาวแท้เนาะ โตนี้ว่าเป็นหยังคือต้องเลือกมาทำงานที่ประเทศไทยเนาะ เป็นประเทศแรกๆ เนาะ ที่อยากเข้ามาอยู่นี่เนาะ ก็คือก่อนอื่นหมดก่อนเนาะ ถ้าว่าคืออยู่บ้านเฮานะเนาะ สิเว้าง่ายๆ ซะ คืออยู่บ้านเฮากะคือที่ฮู้กันเนาะ คันเทียบคือปัจจุบันนี่กะเงินกะเริ่มแบบว่าเฟ้อเนาะ หนักขึ้นนับมื้อนับมื้อนะพี่น้อง แล้วกะสินค้าต่างๆ เนาะ ที่ว่าอยู่ทางลาวก็เริ่มแพงขึ้นเนาะ ตามอัตราแลกเปลี่ยนของเงินนั่นแหละพี่น้องเนาะ ราคาของสอกของชีพต่างๆ นั่นแหละ ที่ว่าคันอยู่พุ้นเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดอยู่พุ้นมันกะบ่กุ้มกินเนาะ ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ ไปเวียกไปงานเนาะ มันกะไล่แล้วเฉลี่ยแล้วมันกะบ่กุ้มเนาะ กับเงินเดือนที่ว่าเฮาได้ฮับหั้นนะพี่น้องเนาะ กะสำหรับบ่าวบี้กะเนาะ กะมาอยู่พี้กะได้เกือบ 2 ปีแล้วเนาะ แต่เริ่มเรทเงินกะยังบ่สูงปานใดเนาะ จนฮอดปัจจุบันนี้เรทเงินกะถือว่าสูงพอสมควรเลยเนาะ ถ้าในเรทธนาคารเนาะ บางธนาคารก็ได้สูงแฮง แต่บางธนาคารก็ได้ถือว่าเกือบ 600,000 ปลายแล้วพี่น้อง บางธนาคารก็เกือบ 700,000 เนาะ และเฮาสิมาเว้าถึงเหตุผลที่ว่าคนลาวเนาะพี่น้อง ที่ว่าเข้ามาประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆ เนาะ ที่ว่าอยากจะเข้ามาทำงานหั้นนะ คือโตนี้มันกะเป็นมาหลายๆ ปีเนาะ ก่อนกะแต่รุ่นเอื้อยรุ่นหยังเขากะมาทำงานพี้ก่อนแล้วพี่น้อง ถือว่าหลายแล้วเนาะ แต่คือเหตุผลที่เฮาสิมาเล่าสู่ฟัง คือในความคิดของบ่าวบี้เองแน่เนาะ คือเหตุผลหลักๆ เนาะ ที่ว่าเพิ่นเลือกเนาะ เข้ามาทำงานที่ประเทศไทยเนาะ หนึ่งคือกะน่าจะเป็นทางด้านภาษาเนาะพี่น้อง คือโตนี้ภาษานี่เฮาจะบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนหยังอีหยังขนาดนั้นเนาะพี่น้อง หรือเฮาบ่จำเป็นต้องเข้าไปโรงเรียนหั้นนะ มาเฮียนเพื่อมาเฮียนภาษาไทย เพราะว่าเป็นภาษาลาวภาษาไทยกะคือคนลาวเฮากะฮู้อยู่แล้วเนาะ เฮาฟังภาษาไทยออกเนาะ แล้วกะสามารถเว้าได้เนาะ ในระดับหนึ่งนะพี่น้อง คือเนื่องจากแต่ก่อนกะ สื่อเนาะ ทางโทรทัศน์เนาะ เพิ่นกะ คนลาวนะก็ชอบเบิ่งทีวีของประเทศไทยแหละพี่น้อง ก็เลยซึมซับเนาะ ภาษาเนาะ ถือว่าเป็นอิทธิพลเนาะ จากทางฝั่งไทยเนี่ย สื่อของไทยแหละพี่น้อง ที่ว่าเผยแผ่อยู่ในลาว เฮาก็ได้เบิ่ง แต่คือการเข้ามาไทยมันกะบ่ได้ยากว่านี้เนาะ เฮาก็ฮู้ภาษา ก็สามารถฟังแล้วก็เว้าเข้าใจกันได้นะพี่น้อง ก็เลยคิดว่าคนลาวจึงเลือกมาทำงานเนาะ อยู่ที่ประเทศไทย คือภาษากะเว้าง่ายเนาะ ก็เว้าบ่ต้องไปเรียนเนาะ ก็คือฟังเข้าใจนะพี่น้อง แล้วกะเหตุผลต่อมาเนาะ เหตุผลที่สองกะคือข้อยคิดว่าการมาทำงานอยู่นี่เนาะ มันกะสะดวกสบายหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ สำหรับแรงงานที่มาจากประเทศลาวเนาะ คือหนึ่งเฮากะที่คือเว้าไปเนาะ คือเฮาสื่อสารกันเข้าใจ แล้วกะเพิ่นกะอยากฮับเฮาเนาะ เพราะว่าเฮาก็เว้าไทยได้แหน่ เฮาสื่อสารกะ บางเทื่อกะเจ้านายเพิ่นกะว่า อยากได้ความสื่อสาร คือเฮาได้มาแล้ว คนที่เขาเว้าเป็นภาษาไทยได้อยู่แล้วนะ ก็อยากได้นะ เว้า จะว่าสั่งงานหยังก็จะได้สั่งงานกันถูกต้องเข้าใจเนาะ แล้วก็ความสะดวกสบายคือประเทศที่ว่ามันติดกันนะพี่น้อง คือประเทศที่ติดกันแหละพี่น้อง ก็ไปมาง่ายสะดวก คือหนทางถนนก็มีสะพานเชื่อมแล้วเนาะ เพราะว่าเพียงแต่มีน้ำโขงน้ำของแหละกั้นเนาะ หรือว่าบางบ่อนที่บ่มีสะพานเชื่อมก็นั่งเรือข้ามมาก็ได้ คือมันสะดวกสบายหม้องนี้ แต่ว่าบางด่านก็มีสะพานเนาะ ข้ามมาก็ง่ายๆ เนาะ และในการเข้ามาประเทศไทยเนาะ มันก็บ่ได้มีขั้นตอนอิหยังหลายอย่างซับซ้อนหลายขนาดเนาะ ก็เลยว่าก็เฮ็ดเป็นเหตุผลที่ว่าเฮ็ดให้คนลาวนะเข้ามาทำงานที่ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็หลังจากที่เหตุผลนั้นแล้วเนาะ ก็คือเหตุผลต่อมาคือจะเป็นเรื่องเงินเดือนเนาะพี่น้อง เงินเดือนเนาะ ก็บอกได้เลยว่าเงินเดือนนี่ก็สูงกว่าในลาวถือว่าหลายเท่าโตเลยพี่น้องเนาะ คือปัจจุบันนี้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ไทยก็บ่แม่น 350 บ่เนาะพี่น้อง กะได้หลายอยู่เด้ บางเดือนบางคนกะได้หมื่นปลายเนาะ บางคนกะได้ 9,000 หรือหมื่น กะถือว่าสูงแหละสำหรับเฮาที่ว่ามา ถ้าไปเทียบใส่ประเทศทางเฮาเองนะ ทางประเทศลาวนะพี่น้อง มันกะยังได้บ่ส่ำนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นคงเหตุผลนะหลักๆ ที่ว่าเฮ็ดให้คนตัดสินใจเข้ามาเนาะ ที่ประเทศไทย แล้วกะ แต่สำหรับความคิดเห็นของข้าพเจ้าเนาะ ของข้อยเองกะคือมาอยู่ไทยนะ ທີ່ຢາກເຮັດມາໃຫ້ເຂົ້າມານີ້ກໍຄືຄວາມສະດວກສະບາຍຫຼາຍຢ່າງນະ ເຂົ້າມາຢູ່ນີ້ກະ ການໄປການມາເນາະ ຢູ່ທີ່ຝັ່ງໄທນະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ມາໃຊ້ຊີວິດແລ້ວ ຄືເຫດຜົນຫຼັກຄິດວ່າເນາະ ເຮັດໃຫ້ຄົນລາວຕັດສິນໃຈບໍ່ຍາກເລີຍທີ່ວ່າຢາກເຂົ້າມາຢູ່ໄທນະ. ຄືທີ່ເຫັນກໍຄືຊຸມື້ນີ້ກໍຫຼັ່ງໄຫຼກັນເຂົ້າມາຫຼາຍເນາະ. ຄືຫຼັກໆການໄປການມາ ການເດີນທາງເນາະ ມັນສະດວກສະບາຍເນາະ ຄືທີ່ເຫັນເນາະ ເສັ້ນທາງກໍດີ ການໄປມາ ການລົດສາທາລະນະເນາະ ການບໍລິການທາງຖະໜົນ ທ້ອງຖະໜົນນະ ຂົນສົ່ງກະຖືວ່າສຸດຍອດເນາະ ຖືວ່າດີຫຼາຍ ຢາກໄປໂນ່ນໄປນີ້ກະສະບາຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ນີ້. ຄື ແລ້ວກະສຳລັບທີ່ວ່າມັນສະດວກສະບາຍ ຄືຕະຫຼອກຕະຫຼາດເນາະ ມັນກະຢູ່ມີເກືອບທຸກບ່ອນນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະສາຂາຮ້ານຊຸບເປີມາເກັດເນາະ ຄືເຊເວັ່ນ ເຊເວັ່ນກະມີເກືອບທຸກຊອຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືຢູ່ໄທມັນສະດວກສະບາຍແຮງເນາະ. ຄືເຫດຜົນຄົນລາວບາງຄົນນະມາແລ້ວເນາະ ແທບຈະບໍ່ຢາກກັບປະເທດເລີຍນະ ຄືມາເຫັນຄວາມສະດວກສະບາຍແລ້ວຢູ່ຝັ່ງນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຄືແທບຊິບໍ່ຢາກກັບນະບາງຄົນນະ. ຄືໃຊ້ຊີວິດຢູ່ນີ້ໄດ້ມີງານເຮັດງານທຳເນາະ ກໍໄດ້ເງິນເດືອນທີ່ສູງ ແລ້ວກະມັນພໍຢູ່ ແລ້ວກະໃຊ້ຊີວິດແບບໄປເລື້ອຍໆ ມັນກະໂອເຄຢູ່. ແຕ່ວ່າກັບໄປບ້ານນະ ບາງບ້ານເນາະ ທີ່ວ່າມັນບໍ່ມີໝ່ອງເຮັດງານ ງານເຮັດຫັ້ນນະ ທີ່ວ່າມັນຫາງານຍາກ ເຂົາກະເລືອກຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເນາະ ດີກວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກະເປັນເຫດຜົນຫຼັກໆທີ່ຂ້ອຍຄິດວ່າຄົນລາວຈະເລືອກມາໄທຫຼາຍ ເພາະວ່າເຫດຜົນນີ້ເນາະ ແລ້ວກະໂຕນີ້ມັນເປັນຄວາມຄິດເຫັນຈາກເຮົາເອງນຳເນາະ ຄວາມຄິດເຫັນສ່ວນໂຕທີ່ວ່າຄິດວ່າ ເຮົາມາໄທກໍຍ້ອນເຫດຜົນນີ້ ເລືອກເຫດຜົນນີ້ເນາະ. ຄືການໄປການມາມັນກໍງ່າຍຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ສຳຄັນເນາະ ກໍຄືເວົ້າພາສາຄ້າຍໆກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແທບຈະຄືກັນເນາະ. ກະຄືເຮົາຄົນລາວເຮົາກໍຟັງອອກ ແລ້ວກະສາມາດເວົ້າໄດ້ໃນປະມານໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະສື່ສານໄດ້ເນາະ ກັບຄົນໄທໂດຍຕົງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໂດຍບໍ່ຕ້ອງຜ່ານລ່າມເນາະ. ຄືເຫດຜົນທີ່ວ່າມັນງ່າຍໆເນາະ ຂ້າມງ່າຍ ມາງ່າຍ ຄືໄປມາສະດວກ. ນີ້ກະເຫດຜົນບ່າວບີເນາະ ມາຢູ່ກະໂອເຄ ໃຊ້ຊີວິດກະງ່າຍໆ ຄືການໄປການມາເນາະ ທຸກຢ່າງຄືມັນງ່າຍເບິດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກະເປັນເຫດຜົນທີ່ເລືອກມາເນາະ. ໂອເຄເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິຂໍຈົບເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກະເປັນເຫດຜົນຫຼັກໆເດີພີ່ນ້ອງ ທີ່ຄົນລາວໄດ້ເລືອກມາປະເທດໄທເປັນອັນດັບໜຶ່ງເນາະ ໃນຄວາມຄິດເນາະ. ໂອເຄເນາະ ຖ້າ ເຮົາຜິດພາດປະການໃດເນາະ ຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະເຮົາຊິຂໍຈົບຄລິບເນາະ ຄລິບນີ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ແລ້ວກະຢ່າລືມເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເພື່ອນໆທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບນີ້ ຖ້າຢາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ກໍຢ່າລືມເນາະພີ່ນ້ອງ ກົດປຸ່ມໄລເນາະ ຫຼືວ່າຄອມເມັນເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າລືມເນາະ ຖ້າວ່າຖືກໃຈກໍຢາກຕິດຕາມ ກໍຜົນງານຕໍ່ໄປກໍຄືໄປກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງບ່າວບີຄົນໜອງບົວເນາະ ເພື່ອຈະເປັນການດີເນາະ ທີ່ວ່າຢາກຕິດຕາມເນາະ ແລ້ວກະຢາກສະໜັບສະໜູນເຮົາເນາະ ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຢ່າລືມເນາະ ຝາກໄປກົດຕິດຕາມ ແລ້ວກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນເນາະ ທຸກໆຄລິບທີ່ເຮົາລົງຈະໄດ້ທັນເນາະ ຂອງຄລິບບ່າວບີນະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະ ຄລິບນີ້ກະຊິຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ. ຂອບຄຸນເນາະ ທີ່ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທ ແລະ ຝັ່ງລາວທີ່ເຂົ້າມາຊົມຄລິບນີ້. ຖ້າວ່າເພື່ອນໆມີຄວາມຄິດເຫັນຫຍັງກະສາມາດສະແດງຄວາມເຫັນລົງມາໃນຊ່ອງນີ້ໄດ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ຄລິບນີ້ກະຊິຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ. ກໍຂອບໃຈເນາະທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນີ້ເນາະ ຂອງບ່າວບີ ບ່າວຄົນບ້ານໜອງບົວພີ່ນ້ອງ. ຂອບໃຈເດີ.